สวัสดีครับลูกค้าจากร้าน Go Advance นะครับ อันนี้เป็น Mavic Air สอง นะฮะ ลูกค้าส่งมาให้ตรวจสอบนะฮะ พอดีตัวลำน่าจะไปตกหรือชนสิ่งกีดขวางมาทำให้ชุดมอเตอร์ กิมบอล นะฮะเสียหายนะครับ ของเก่าคือใช้งานไม่ได้เลยนะครับ คราวนี้ช่างได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับทำการ calibrate กิมบอล อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้งานจริง ๆ กันนะครับว่าใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมไหมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับก็เดี๋ยวลองทดสอบดูครับผม ใช้งานปกตินะครับ เรายกขึ้นยกลงนะกล้องเขาก็จะอยู่กับที่นะฮะเดี๋ยวมาดูส่วนเรื่องภาพนะครับ ว่าภาพมาไหม ภาพมานะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้เป็นของลูกค้านะครับ ที่ลูกค้าส่งมา ก็เดี๋ยวผมลองเลื่อน กิมบอล ขึ้นลงให้นะครับ โอเค เลื่อนได้นะครับ ปกติ ไม่มีแจ้งเตือนอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวลองทดสอบบินครับ โอเคครับ กล้องใช้งานได้ปกตินะครับ กิมบอล ใช้งานได้ปกติแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว calibrate กิมบอล ให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
Approach edge of authorization zone.
โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ